ข่าวแรกข่าวร้อน
ข่าวแรกเรื่องราวของคุณแพท พาวเวอร์แพท นะคะที่เมื่อวานนี้เราก็ได้แจ้งข่าวไปว่าคุณแพทมีการออกมาโพสต์ว่าพี่สาวนั้นติดเชื้อโควิด
ค่ะ
-19 คุณผู้ชมค่ะซึ่งล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้ก็ได้มีการออกมาโพสต์ขอโทษบอกด้วยแล้วก็พร้อมกับแจ้งไทม์ไลน์เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
ทั้งนี้นะคะคุณแพทนั้นนะคะได้พูดถึงค่ะเรื่องราวและพร้อมข้อความขอโทษพร้อมแจ้งข่าวว่าพี่สาวติดโควิด -19 ซึ่งมีโอกาสได้เจอกันตอนที่พี่แพทเนี่ยยังบวชอยู่แล้วก็ออกไปบิณฑบาตโดยพี่สาวมาใส่บาตรนั่นเองค่ะทั้งนี้นะคะคุณแพทก็ยังได้แจ้งไทม์ไลน์แล้วก็ได้แจ้งข่าวพี่สาวนั่นแหละนะคะพร้อมข้อความบอกว่าสวัสดีครับผมต้องขอโทษทุกคนด้วยครับผมได้ทราบว่าพี่สาวติดโควิดจึงอยากรีบแจ้งไทม์ไลน์ให้ทุกคนที่อยู่ในสถานที่ดังกล่าวทราบเพื่อที่จะได้รีบตรวจหาโควิดเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านครับผมรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและกราบขอโทษจากใจจริงครับวันนี้ผมได้ไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจหาเชื้อโควิดแล้วตอนนี้อยู่ในระหว่างกักตัวและรอผลตรวจหาก ทราบผลตรวจแล้วจะรีบแจ้งให้ทุกคนทราบเร็วที่สุดครับแล้วก็แจ้งไทม์ไลน์ด้วยนะคะบอกว่าวันที่ 4 กรกฎาคมปี 64 นั้นเนี่ยบอกว่าบิณฑบาตภายในบริเวณวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารนะคะบอกว่าพี่สาวมาใส่บาตรนั่นเองจากนั้นก็เดินทางไปที่วัดหนองจระเข้จังหวัดปราจีนบุรีนะคะแล้วก็ได้เดินทางไปที่โรงเรียนวัดบางปรังจังหวัดนครนายกค่ะเพื่อสำรวจสถานที่เนื่องจากมีโครงการที่จะมามอบของบริจาคให้กับเด็กด้วยแล้วก็มีการพบปะกับชาวบ้านระแวกโรงเรียนวัดบางปรังประมาณ3ครัวเรือนแล้วก็เดินทางกลับวัดนั่นเองส่วนวันที่5นะคะคุณแพทบอกว่าได้ไปบิณฑบาตภายในบริเวณวัดเหมือนเดิมและก็อยู่ภายในวัดตลอดทั้งวันไม่ได้ออกไปไหนวันที่6ค่ะบอกว่าไปบิณฑบาตภายในบริเวณวัดนะคะทำพิธีสึกที่กุฏิเป็นการภายในโดยพี่สาวไม่ได้เดินทางมาร่วมพิธีหลังจากนั้นอยู่ภายในวัดไม่ได้ออกไปไหนเนื่องจากคืนนั้นเนี่ยนอนต่อที่วัดนั่นเองและก็วันที่7นะคะวันที่
ค่ะ
7 กรกฎาคมคือต้องบอกว่าคืนของวันที่ 6 นั้นเนี่ยทราบว่าพี่สาวติดโควิดนั่นเองส่วนวันที่
ค่ะ
7 ช่วงเช้าเดินทางไปที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจหาเชื้อโควิดเพราะว่าผมเนี่ยกำหนดไว้ล่วงหน้าก่อนที่จะสึกแล้วว่าต้องไปตรวจเพราะว่ามีคิวที่ต้องไปถ่ายงานครับ
อืม
แยกมากักตัวคนเดียวที่บ้านอีกหลังนึงและรอผลตรวจครับส่วนร่างกายตอนนี้ไม่มีอาการใดๆและอุณหภูมิปกติยกเลิก4งานที่ล็อกคิวไว้แล้วนะคะอันนี้ก็เป็นการออกมาแจ้งด้วยละกันนะคะส่วนตอนนี้ถ้าทราบผลเนี่ยคุณแพทน่าจะรีบบอกและเดี๋ยวโพสต์บ่อกและชี้แจงเลยนะคะ
ใช วันนี้วันที่8เนาะ
วันนี้วันที่8ค่ะ
ยังรอผลอยู่นะคะ
จ้ะ
ก็ขอให้ไม่ติดละกัน
เนาะ
เนาะนะคะ